ค่ะพี่ nungnu baicha ค่ะจาก nungnu baicha เพจนะคะ วันนี้เป็นช่วงของการตอบคำถามค่ะ มีคำถามมาว่าพี่คะ Benzac Differin Clinda M เนี่ยถ้าเลิกใช้แล้วสิวจะขึ้นไหมคะเอ่อก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่า ยา Benzac Differin Clinda M เป็นยารักษาสิวที่วางขายตามร้านขายยาถูกไหมคะ ดังนั้นเขาจะมีความปลอดภัยระดับหนึ่งแน่นอนแล้วมันไม่ใช่ยาเสพติดแบบสเตียรอยด์ที่มันไปกดภูมิต้านทานแล้วพอเลิกใช้เนี่ยทำให้ภูมิต้านทานผิวลดลงแล้วก็หน้าแหกสิวขึ้นไม่หยุดแต่ว่าการเลิกใช้ยาเนี่ยแล้วสิวขึ้นมันเป็นที่ตัวน้องเองละค่ะเพราะว่าตราบใดที่เรายังเกิดมาแล้วเราเป็นมนุษย์สิวเช่นพี่เช่นช่วงที่จะมีประจำเดือนมีฮอร์โมนปุ๊บอาจสิวขึ้นละช่วงไหนนอนดึกอาจสิวขึ้นช่วงไหนเครียดช่วงไหนระบบขับถ่ายไม่ดีสิวขึ้นนู่นนี่นั่นมันเป็นที่ตัวเราค่ะไม่ได้เป็นที่ยาถามว่าทายาได้ตลอดไปมีอันตรายไหมคะไม่มีค่ะทาได้เพียงแต่ว่าช่วงไหนไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้แต่ว่าช่วงไหนพอเริ่มเริ่มจะขึ้นเนี่ยรู้ว่าใกล้จะมีประจำเดือนเราก็ทาล่วงหน้าไว้ก่อนเลยหนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายกับสาระดีๆนะคะก็จะตอบคำถามให้ช่วงสั้นๆวันละนิดวันละหน่อยจะได้ไม่เบื่อกันเวลาฟังคลิปยาวๆนี่ให้ดูชุดนี้ชุดน่ารักไหม เป็นของ Morning Shop ค่ะรุ่นเก่ามากแล้วแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยยังไงฝากกดไลค์ให้พี่บ้างนะคะช่วงนี้ไลค์น้อยจังเลยรู้สึกแบบว่าแอบน้อยเล็กๆ <laughs> ถามว่าเอาไลค์ไปทำอะไรมันเป็นกำลังใจเหมือนรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่พี่บอกสิ่งที่พี่พยายามค้นหามา มันมีคนฟังนะมันมีคนยังอยากฟังอยู่แล้วก็ ส่วนใครที่สิวหายเยอะๆเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาแทบบางคนเขาแทบไม่เคยมาถามพี่เลยนะแค่ฟังคลิปพี่ทุกคลิปอย่าขี้เกียจ เข้าไปเลยพิมพ์ชื่อพี่เลย nungnu baicha อยากได้คำว่าอะไร nungnu baicha สิวอุดตันอ่ะมันก็ขึ้นเลย nungnu baicha สิวสเตียรอยด์ nungnu baicha เมเดอร์มาพิมพ์ตามนี้ใน Google เลยค่ะอยากรู้อะไรขึ้นหมด นะคะ ยังสวย nungnu baicha กดสิวหนูอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์ชื่อพี่แล้วก็ต่อท้ายคำนั้นเลยค่ะโอเคบ๊ายบาย